เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ GTA 5 ในสัปดาห์นี้แล้วนะครับผมคลิปนี้นี่นับได้เลยว่าเป็นคลิปที่2นะครับที่เราจะมาสอนลง mod รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ mod มอเตอร์ไซค์คันแรกของช่องที่สอนลงไปจะเป็น Big Bike นะ BM S1000 RR นะครับผมแต่วันนี้เรามากับอีกหนึ่งคันนะครับผมเรามากับเจ้าคันนี้ครับผม XMAX 300 เจ้ามอเตอร์ไซค์ XMAX คันนี้นะครับหลายคนอาจจะงงนะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยสอนลง Big Bike ไปเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าช่องเราเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไม่สอนลงพวกมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ taste ในการแต่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับคนที่เคยดูคลิปที่ผมสอนลง S1000 ไปอ่ะก็จะเข้าใจนะเพราะว่าตอนผมแต่ง S1000 เนี่ยผมไม่มีแรงบันดาลใจในการแต่งอะไรเลยส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นของแต่งเดิมๆหมดเลยนะครับทุกคนแต่บอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องสอนลงแบบเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผม XMAX คันนี้นะมันมาจากน้อง CRJ นะครับผมซึ่งเป็นคนดูในช่องเรานะครับทุกคนเขาก็ดูช่องเราแบบโอ้โหติดตามผมมานานมากอ่ะจากคนดูตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นคนทำมอสแล้วนะครับผมภูมิใจจริงๆนะครับคือคนดูในช่องเราเนี่ยก็เก่งๆกันหลายคนเลยนะผมเห็นแล้วก็มีการช่วยมาตอบคอมเมนต์สำหรับคนที่ลง mod แล้วเข้าเกมไม่ได้นู่นนี่นั่นบ้างอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับผมแม่เห็นแล้วมันก็อบอุ่นดีเหมือนกันนะครับสำหรับการช่วยเหลือกันในช่องเราแบบนี้ผมชอบมากเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงด้วยนะครับ มาในส่วนของรถ XMAX ในคันนี้นะครับเหมือนที่บอกไปว่าคันนี้เนี่ยน้อง CRJ เขาเป็นคนทำขึ้นมานะครับผมแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ผมดาวน์โหลดแล้วก็ลองเอามาใช้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ติดใจรถคันนี้มากเพราะว่าแม่งเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แม่งเร็วเวอร์ชิบหายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอามาขับแข่งกับรถซุปเปอร์คาร์ดูด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าน้องเขาจะใส่ความเร็วมาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับเจ้าคันนี้แล้วในส่วนของเรื่องของแต่งนะครับของแต่งคันนี้ก็มีนะไม่น้อยหน้าไปกว่า S1000 ที่เคยสอนลงไปก่อนหน้านี้เลยนะครับทุกคน รูปลักษณ์ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับดูด้วยตาเปล่าเนี่ยรายละเอียดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับดูดีเลยอ่ะ นี่อันนี้ก็คือมากับท่อแต่งด้วยนะครับพวกเรื่องสีเรื่องแม็กอะไรพวกนี้เนี่ยก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับผมคือสีรอบคันเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะมันไม่ใช่โมเดลที่แบบว่า fix สีมาแล้วไม่ใช่นะครับทุกคน โอเคหลายคนเนี่ยน่าจะอยากเห็นของแต่งกันแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูของแต่งกันนะครับว่าของแต่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูของแต่งกันเดี๋ยวต้องให้ทุกคนรู้อะไรสักเล็กน้อยก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันไม่สามารถแต่งในอู่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเอาเข้าอู่ให้ดูก่อนนะครับชื่อรถก็ไม่ขึ้นทางขวาล่างนะครับแต่ไม่เป็นไร นี่นะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับพวกเรื่องของแต่งที่เป็นอุปกรณ์เสริมมันจะไม่มีให้แต่งในอู่รถกาลาดพวกนี้นะครับมันจะมีให้เราแค่พวกการเปลี่ยนสเปรย์สีรถอะไรพวกนี้นะครับทุกคนสีมันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับสี primary color เนี่ยก็จะเป็นตัวสีของ body รถส่วน secondary color เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแม็กตัวรถนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับที่ทุกคนเห็นไป ผมก็จะแต่งให้มันเป็นโทนขาวแดงอย่างนี้นะครับ ให้มันเข้ากับรองเท้าผมด้วยนี่มากับชิคาโก้นะครับจริงๆแล้วก็มากับชิคาโก้ทุกคลิปนะ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะอยากรู้แล้วนะครับว่าเวลาแต่งเนี่ยเราจะแต่งยังไงในเมื่อมันมีของแต่งแต่เราแต่งผ่าน garage ไม่ได้ อันนี้ผมแนะนำเป็น mod menu ที่ชื่อว่า Enhanced Negative Trainer นะครับตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้เลยอ่ะ ตัวนี้นะครับเราจะใช้มันสำหรับการแต่งรถคันนี้นะครับเพราะว่าของแต่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ประเภทของแต่งที่ในเกมมีมาให้นะครับของแต่งเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Extra ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Extra ที่เราติ๊กถูกกันตรงนี้แหละจะเป็นในส่วนของของแต่งของรถ Yamaha X-Max คันนี้นะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ติ๊กของแต่งอะไรเลยนะ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยท่อมันก็จะหายนะครับ กระจกหน้าก็ไม่มี กระจกมองหลังก็ไม่มี อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาเปิด Extra อย่างที่ 1 กันนะครับผม Extra อย่างที่1เนี่ยก็จะเป็นกระจกหน้ารถนะครับ เป็นกระจกแบบสั้นๆ ก็คือพอดีกับคอนโซลหน้ารถนั่นแหละ <laughs> ผมเรียกหน้าปัดมอเตอร์ไซค์ว่าคอนโซลหน้ารถ what the fuck ส่วน Extra อย่างที่2นะครับก็จะเป็นกระจกที่มันสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเลย ผมก็จะใส่แบบที่2เอาไว้นะครับ ส่วน Extra อย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนี่ก็จะเป็นในส่วนของโช้คนะครับ นี่นะครับทุกคนโช้คก็จะเป็นสีเหลืองตรงนี้เลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วน Extra ที่4เนี่ยก็จะเป็นโช้คอีกแล้วนะครับแต่ก็จะเป็นโช้คอีกแบบหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะครับทุกคนส่วน Extra ที่6เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องท่อนะครับถ้าให้เดาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นท่อเดิมของเจ้ารถคันนี้นะครับแล้วก็ Extra ที่7เนี่ยก็จะเป็นท่อแบบท่อแต่งนะครับ7กับ8เนี่ยก็จะเป็น Extra แบบท่อแต่งแต่ส่วนตัวผมก็ชอบแบบเดิมๆอีกแล้วนะครับทุกคน คือบอกแล้วว่าผมไม่มีอะไร คือในหัวผมเนี่ยไม่มีแรงบันดาลใจอะไรในการแต่งมอเตอร์ไซค์เลยนะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์แทบทุกคันที่ผมเคยเห็นผ่านตามาเนี่ยผมชอบอะไรที่มันเป็นเดิมๆของรถมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเลย มาดูกันในส่วนของ Extra อย่างที่9นะครับหรืออันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับทุกคน นี่แบบนี้เลย สวยๆสวยมากคันนี้บอกเลยว่าภูมิใจแทนน้องเขาจริงๆนะครับผมจากคนเล่นเกม GTA ดูผมสอนลง mod เนี่ยวันนี้เขาก็มาทำ mod เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมก็แหมยินดีกับน้องเขาด้วยจริงๆนะครับน้อง CRJ ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของของแต่งของเจ้ารถคันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอามาแข่งกับรถซูเปอร์คาร์กันนะครับผมคือรถคันนี้เนี่ยตอนอัพความเร็วเต็มแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรเวอร์ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเร็วสัสๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามา test กันบนทางตรงตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคน
5 minutes later.
ตอนนี้เปลี่ยนใจดีกว่านะครับทุกคนด้วยความที่มอไซค์คันนี้มันแรงเกินไปเพราะฉะนั้นผมจะเอามาแข่งกับ hypercar ดีกว่านะ What the fuck รถที่เลือกมาแข่งในวันนี้ก็จะเป็น Agera R นะครับโหย เอา มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว หมายถึงกูเนี่ยไม่ใช่แล้วมาจอดขวางถนนอย่างนี้ ออกตัวไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> นี่บอกแล้วคือแม่งเร็วมากๆตอนนี้ไม่ได้เปิดเข็มไมล์วัดความเร็วรถด้วยนะเสียงเจ้ารถคันนี้คือเบามากนะครับทุกคนถ้าไปหา mod เสียงมาใส่เพิ่มเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะ perfect มากๆนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ ทุกคนลองดูใน map นะครับตอนนี้คือ โอ้โหเหี้ยคันนี้คือ hypercar นะครับทุกคน Koenigsegg Agera R แล้วนี่คือ Yamaha X-Max แม่งทิ้งห่างกันแบบจรวดกับจักรยานอะ ดูดิสุดยอดมาก แต่ค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากนะครับทุกคน เลี้ยวยากจริงหัวหนักมาก ขับหนีตำรวจสบายๆเลยคันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Yamaha XMAX คันนี้ส่วนใครที่อยากจะดูวิธีการลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จัดให้นะครับทุกคนแต่ก่อนที่เพื่อนจะไปลงเจ้า mod รถ XMAX คันนี้เนี่ยผมรบกวนทุกคนนะครับช่วยลง mod พื้นฐานมาก่อนนะเพราะว่าถ้าเพื่อนไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยเพื่อนจะลง mod รถคันนี้ไม่ได้นะครับผมหรืออาจจะลงแล้วเกมหลุดเกมเด้งนะครับเพื่อนๆก็ต้องมี mod พื้นฐานก่อนที่จะทำการลง mod รถนะครับทุกคนก็ในส่วนของ mod พื้นฐานเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนก็ไปดูมาด้วยนะวิธีการลง mod พื้นฐานแล้วสำหรับใครที่ลง mod พื้นฐานมาแล้วเนี่ยก็ไปดูวิธีการลง mod รถ Yamaha XMAX คันนี้ได้เลยครับผมไปกันเลยครับทุกคนโอ้โห ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลดตัว mod นะครับผมทุกคนเข้าไปในด้านใต้ description นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับผมนี่นะครับ XMAX by CRJ 390 ก็หลังจากที่ทุกคนนะครับกดเข้ามาในลิงก์แล้วก็มากดดาวน์โหลดทางขวาบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดาวน์โหลดอย่างนี้เลยแล้วก็กดไป1ทีนะครับมันจะพาเพื่อนมาหน้านี้นะฮะแล้วก็ทำการเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างแบบนี้เลยนะครับผมคือไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะเพราะว่ามันมีแค่ไฟล์เดียวเองแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่ก็จะมีไฟล์ readme กับโฟลเดอร์ XMAX นะครับผมไฟล์ readme เนี่ยก็จะเป็นวิธีการติดตั้งเลยครับทุกคน ก็ไฟล์ที่เราต้องติดตั้งเนี่ยจะมีชื่อว่า XMAX ตรงนี้นะครับให้เราทำการเปิด OpenIV มาเลยนะครับนี่นะครับหลังจากเปิด OpenIV ของเพื่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับให้กดเปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับผมแล้วก็มากด Yes ตรงนี้ ทีนี้ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผมเข้าไปในโฟลเดอร์ Update x64 DLC Pack ทีนี้นะครับให้เปิดไฟล์ mod ที่เราโหลดมานะครับผมนี่นะครับโฟลเดอร์ XMAX ที่เราต้องใช้ในการติดตั้งแล้วก็ลากเข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ DLC Pack เลยนะครับทุกคนอ่ะพอเราลากมาแล้วเจ้าโฟลเดอร์ XMAX เนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับผมอยู่ในโฟลเดอร์ DLC Pack แล้วนะครับทีนี้นะครับกลับไปหน้าโฟลเดอร์ GTA 5 นะครับผมใน OpenIV นะเข้าไปในโฟลเดอร์ mod อีกครั้งหนึ่งนะครับ Update update.rpf common data แล้วหาไฟล์ที่มีชื่อว่า DLC list นะครับนี่นะครับทุกคนไฟล์ที่มีชื่อว่า DLC list ให้ทุกคนนะครับทำการกดคลิกขวานะครับย้ำนะครับว่าต้องกดคลิกขวาแล้วก็เลือก edit ตรงนี้นะครับ แล้วกด edit ไปเลยนะครับแล้วมันจะพาเพื่อนมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยแล้วก็ทำการเลือกบรรทัดสุดท้ายอย่างนี้นะครับกด enter เพื่อทำการเรียกบรรทัดใหม่ทีนี้แล้วก็วางโค้ดที่ผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่างคอมเมนต์นะครับย้ำนะครับว่าโค้ดเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างคอมเมนต์แล้วมันก็ได้โค้ดที่เป็นบรรทัดที่มีชื่อว่า XMAX อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดเซฟทางด้านขวาล่างนะครับทุกคนนี่นะครับแล้วเราก็เข้าไปดูกันในเกมนะครับผมว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือเปล่าไปเจอกันในเกมครับทุกคน โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วผมแนะนำให้เสกเจ้ารถคันนี้กับเมนู Add-on Spawner นะครับเป็นเมนูในการเสกรถ Add-on ที่ง่ายมากๆนะครับปกติเนี่ยเวลาที่เราจะเสกรถ Add-on เนี่ยเราก็ต้องพิมพ์ชื่อใช่ไหมแต่เจ้าเมนูตัวนี้เนี่ยมันจะเอารถที่เราเคยลงแบบ Add-on เนี่ยเอามาลงไว้ในเจ้าเมนูตัวนี้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อหานะนี่นะครับเจ้ารถ XMAX คันนี้ก็ชื่อว่า XMAX 300 นะครับแล้วก็เสกมาเลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็ประมาณนี้ตอนนี้รถของผมก็เสกมาใช้ได้ปกติไม่มีปัญหานะครับแสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ารถ Yamaha XMAX 300 คันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากนะครับที่ส่งรถคันนี้มาให้ผมได้ลองลงกัน ถือว่าชอบมากๆนะครับผมเจ้ารถคันนี้เพราะว่าความเร็ว <laughs> ทุกคนลองดูความเร็ว <laughs> โอ้ โห ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปวิธีการสอนลง mod รถ Yamaha XMAX นะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ไม่อยากพลาดการสอนลง mod ต่อไปของ GTA 5 เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ไปช่องผมด้วยนะครับทุกคนเราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพุธหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับ <laughs> ชอบจริงรถคันนี้